นะคะ อยากจะให้พี่ต้อมนะคะ พามาชมสวนหน่อยแล้วก็แนะนำไม้นะคะ ว่าพี่ต้อมมีอะไรบ้างนะคะ
มาในส่วนของตัวโบราณดำโบราณนะครับ
อันนี้ดำโบราณ
ดำโบราณ อันนี้ชื่อตอนซื้อมาครับ คือ <laughs> อย่างที่บอกอะ ดำโบราณอะบางทีมันจะมาเปิด ตอนโตเนาะบางทีตอนเล็กๆเนี่ยไม่ด่าง พอตอนโตมาสวย ดำโบราณเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ
อืม
ด่างแม้กระทั่งดอกเนาะแต่ถ้าคนที่เขาทำเขาเรียกผสมเป็นเนี่ยเขาก็จะมาไฮบงไฮบริดแต่พี่อะทำไม่เป็นพี่ก็ทำมั่วๆพี่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
อืม อ่า
ไปเอาต้นเมื่อกี้ครับ หอมใหญ่มาลูบๆเขี่ยๆใส่มันก็ติดไหมเนาะ
มาลองใส่ดูป้ายดู อ่าค่ะ
นะครับ ดูลายของเขา อันนี้พี่ได้มาจากพี่หนิง
ดำโบราณนะคะตัวนี้
ใช่ดำโบราณตัวนี้ได้มาในนามด่างขาว แต่ว่า พี่ว่ามันไม่ใช่ด่างขาวน่าจะเป็นแบบ สามสีไหมไม่แน่ใจแล้วก็ เนี่ยครับ คือพี่เป็นคนที่ไม่มีเวลายกยอดหรือกลัวการยกยอด ก็จะรอแค่แงะหน่อตัวนี้ให้หน่อมาทั้งหมด5หน่อละพี่ยกออกพี่แบ่งไป4แล้วตอนนี้เห็นไหมครับ ด่างมาก
อืม
เห็นไหม คือจริงๆลูกเนี่ยเห็นไหมผมแงะลูกออกไปวันสี่ต้นละอันนี้คือเหลืออีกต้นหนึ่งเนาะยังไม่แงะไป
อ่า โอเคค่ะ
โอเคต้นนั้นซื้อมาก็ราคากลางๆเพราะซื้อมาแต่เล็ก
โอเค ค่ะ
นะครับแล้วมาต้นนี้
อ่า
เอาจริงพี่จะจำได้ทุกต้นเลยว่าไม้มาจากไหนต้นนี้ได้มาจากพี่อมรนะจากภาคใต้ครับซื้อมาน่าจะต้นละ10,000 กว่าบาทตั้งแต่เล็กๆแต่ต้นเนี้ย
อืม
คือด่างสวยมากครับ แต่ห่วงลูกมาก ดูโคนครับโคนจะเท่าแขนเด็กแล้ว
โหคนใหญ่มาก
ครับแต่ยังไม่มีหน่อสักหน่ออันนี้ก็ออกดอกคือถ้าคนที่ชอบผสมดอกหรือว่าชอบแบบชอบมาบิดอ่ะจะคงชอบอ่ะมาบ้านพี่เพราะดอกเยอะมากแต่พี่เป็นคนทำไม่เป็น
ค่ะ
ครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสวย
อ่า
ส่วนตัวนี้ได้มาในนามด่างขาวสามสีนะครับตัวนี้ก็ให้ลูกแบบเต็มคอเลย พวกนี้เป็นดำโบราณหมดเลยครับ 3ต้นครับเป็นป่าใช่
อ๋ออ๋อพวกอ่ะ ดำโบนะคะดำโบ
อันนี้ก็แงะลูกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มาพวกนี้จะเป็นพวกดำโบราณ ดำโบราณ ดำโบราณใช่ครับ คือดำโบราณจริงๆแล้วฟอร์มเขาจะเป็นฟอร์มใหญ่นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่โต น้องรอดจากช่วงหน้าหนาวมาครับ
ส่วนมากหน้าหนาวพวกนี้จะแบบว่ายุบไปเหรอคะ
ใช่ของผมถ้าต้นที่ใหญ่ไปเลยมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าต้นไซส์เล็กๆอะครับส่วนมากตุยไปผมตุยไปประมาณ10
อ่า
กว่ากระถาง
พี่ตั้มแก้ไขยังไงคะพอ <laughs>
ครับ ซื้อใหม่ครับ เนาะ ซื้อใหม่ <laughs> อันนี้ก็ซื้อมาเพราะแม่สวยแม่ก็สวยมากแต่อย่างที่บอกมันเปิดยังไม่เต็มโตขึ้นอาจจะลายเหมือนแม่ก็ได้นะครับ
อืม อันนี้คือดำใช่ไหมคะ
ดำโบราณครับ
ดำโบราณนะคะ
เนาะ เนี่ยพวกข้างบนเนี่ยดำโบราณหมดเลยส่วน
นี่คือดำโบราณ
เนี่ยครับคือบางทีสีไม้มันก็ขึ้นอยู่กับแสงกับ อากาศกับอะไรเงี้ยครับอย่างที่ของผมอะแสงมันอาจจะยังไม่แบบ ไม่ได้เท่าไหร่
ค่ะไม้อาจจะสียังไม่ชัดอาจจะ drop ลงนะคะ
เนาะ ใช่ครับ อันนี้เขาไม่เรียกไม่รู้ว่าด่างอะไรครับแต่เป็นด่างที่ผมชอบผมจะชอบไม้ที่ด่างประมาณนี้อย่างเงี้ยครับ มีเขียวมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อ่ะมาต้นนี้ถ้าต้นนี้เป็นดำโบราณด่างขาวนี่รอดหน้าหนาวมานะครับเห็นไหม คือใบข้างล่างเนี่ยรอดมา
ใบแบบที่เพิ่งคลี่อาจจะดูเป็นเหลืองๆนะคะแต่ว่าเนี่ยถ้าใบแก่แล้วมันก็จะให้เห็นว่ามันเป็นสีขาวทำไมพี่ต้อมถึงเลือกเก็บพวกไม้ป่า
ใช่
เสน่ห์ของเขาคืออะไร
อัน ดับแรกเนาะ อันดับแรกคือชอบความฟอร์มของเขาชอบความ
ชอบ ค่ะ
พุ่มของเขาชอบชื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะหัวโบราณนิดนึงคำว่าเสน่ห์จันทร์มันเขาบอกเป็นไม้มงคลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบฟอร์มของเขาที่มันไม่ได้เลื้อยแบบ
อ่า ค่ะ
ไปทั่วอะไรเงี้ยครับมันเป็นฟอร์มพุ่มใช่ครับมันสวยนะครับ
อ่า ไม่เกะกะ ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะเก็บเสน่ห์จันทร์
ค่ะ
ครับ
ประสบการณ์ตรงของพี่ต้อมอะค่ะพวกเสน่ห์จันทร์ป่าเนี่ยเลี้ยงยากไหม แบบเนี้ยค่ะเลี้ยงเหมือนเสน่ห์จันทร์ทั่วไปหรือเปล่า
คือถามว่าถ้าคือถามว่าเมื่อก่อนเรามาจากพวกบุตรเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าบุตรมันยาก
ใช่
แต่พอเรารู้เขาแล้วเนี่ยเราไม่ยาก
อ่า
แต่พอป่าถามว่ายากไหมแรกๆยากนะครับแต่แค่มีความรู้สึกว่าใบของเขาเนี่ยถ้าเทียบ กับไม้พวกบุตรพวกอะไรเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพวกป่าเนี่ยใบเขาจะหนาแล้วเขาจะแบบ
ทนกว่า
ทนกว่าความรู้สึกของผมนะแต่ของบุตรเนี่ยเขาไม่ตุยหรอกแต่ใบเขาจะเสีย
ค่ะ ละลายง่าย
ใช่ใบเขาจะเสียอะไรเงี้ยก็เลยมีความชอบของความป่าอะไรเงี้ยครับเห็นไหม
อืม ค่ะ
ใบเขาแบบ
แล้วข้อเสียของป่าสำหรับที่เราแบบว่าเจอมาอย่างเงี้ยคืออะไรบ้างแบบมันออกหน่อยากไหมหรืออะไร
สำหรับตัวผมเองผมถ้าจากเลี้ยงนู่นเรื่องนี้ผมว่าดำโบราณน่าจะเลี้ยงง่ายสุด
ดำโบราณคือพวกนี้นะคะเนี่ย
สำหรับผม ใช่ครับพวกตระกูลดำโบราณทั้งหลาย
เลี้ยงง่ายสุด
นะครับเนี่ยที่เขารอดจาก
หนาวมา
หนาวมา <laughs> ร้อนมาอะไรเงี้ยครับ
ทนนะคะคือดัมโบนะคะออกหน่อง่ายไหมคะ
น่าจะ ถ้าเทียบกับเขียวใหญ่ ผมว่าดัมโบออกหน่อง่ายยกตัวอย่างครับบางทีเนี่ยครับเห็นไหม บางทีตอนที่เขาแยกหน่อมามันติดแบบเหมือนตาหน่อหรืออะไรมานะเขาเรียกว่าอะไรนะตามาใช่ไหมครับเขาก็จะได้ลูกเนี่ยครับเขาก็จะให้ลูกมา
ตาค่ะ อืม
ยกตัวอย่างต้นเนี้ยครับตอนได้มาเขาติดมาเนี่ยคือลูกเขา
อ๋อนี่คือลูกเขาเลย
ใช่ครับแต่ว่ามันร้อนมันอาจจะแบบ drop ลงอันนี้คือด่างเหลือง
ค่ะ
นะครับด่างเหลืองอ่ะอีกต้นนึงนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมก็จะมี
ให้มาแล้วเนี่ย
ให้มาแล้ว
อืม
ครับ
ไวแล้วฟอร์มต้นเขาจริงๆใหญ่ไหมคะพวกดัมโบ
ใช่ ถ้าเป็นตระกูลดัมโบส่วนมากจะฟอร์มใหญ่ครับ
เป็นฟอร์มใหญ่จะสูงนะคะ
จะสูง เหมือนสองสามต้นแรกที่เราดูครับสูงน่าจะสูงเกือบเป็นเมตรได้ครับ
ค่ะ เป็นเมตรได้ดัมโบนะคะอีกอย่างคือราคาไม่ตกด้วย
ใช่ครับ ก็เท่าที่ดูถ้าดัมโบที่เป็นตัวลายแบบลายแปลกๆลายหายากหรือว่า
ค่ะ
ลายที่สว่างสว่างก็ราคาก็ยังแรงอยู่
ยังได้อยู่อ่าค่ะ
ครับ ก็เป็นยังเป็นหลักหมื่นอยู่ที่เริ่มแบบ ขอเก็บลูกรักแล้วกันขอเก็บที่เราชอบจริงๆก็คือขอเก็บเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์นะคะ
ครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจะราคาไม่สนใจราคาคือเอาความชอบเป็นหลักก่อน
อืม
นะครับแล้วความชอบค่อยให้มันให้เรามีรายได้เผื่อในอนาคตแบบ ราคามันแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้คืนทุนมาบ้าง
ค่ะ อ่า
นะครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวจะแวะมาเรื่อยๆนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ